สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ บอสบิ๊กโพสต์หยังติ ทำไม FC ทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย คือถืกใจสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กโพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าอย่าเก็บขยะจากปากใครมาไว้ในใจเรา ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากบอสบิ๊กโพสต์ไปแบบนี้นะครับ FC เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็โดนใจสุดๆ นะครับ ตั้งท่านนี้ก็บอกว่าตบมือสิ รออะไรนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่านี่แหละคนดี มักจะมีทางเดินที่ดีเสมอนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าใช่เลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเลิศนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าจริงที่สุด เดินทางปลอดภัยนะครับ ส่วน FC ท่านนี้ก็บอกว่าเดินทางปลอดภัย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าใช่แล้วนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอย่าไปสนใจ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ คนนี้ก็บอกว่าหล่อขาวสะอาด บอสบิ๊กสุดยอดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเยี่ยม ท่านนี้ก็บอกว่าจุกอีหลีนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ๋งนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแม่นจ้านะครับ FC หลายคนหลายท่านก็โดนใจสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ หลังจากเกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ผ่านมาครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ส่วน FC ท่านนี้นะครับ ก็บอกอีกว่าจริงค่ะ และสิ่งที่สำคัญไม่ลดตัวลงไปเล่นด้วย อย่าไปสนใจ ใช้กฎหมาย ไม่ใช้กฎหมู่ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ป๊าด พี่น้องนะครับ ก็แม่นครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีประเด็นหยังเนี่ย ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายเนี่ย ก็สามารถใช้กฎหมายได้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าถึงเฮ็ดไปนะครับ คนที่เขาเข้าใจผิดหรือว่าเขาไม่อยากสนใจ หรือว่าเขาแบบไม่ชอบเราเนี่ย เขาก็ยังบ่มักอยู่วันยังค่ำนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกแบบซี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแม่นจ้า อย่าเสียเวลา เดินหน้าทำมาหากินนะครับ มีแต่คนเข้ามาแบบบอกว่าเยี่ยมมากนะครับ แคปชั่นนี้นะครับ อ่านอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ถืกใจสุดๆ บอกว่าอย่าเก็บขยะจากปากใครมาไว้ในใจเรา ป๊าด ทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กใส่แคปชั่นนี้ FC เนี่ยแห่ถูกใจสุดๆ ครับ กดไลค์ 20,000 ครับพี่น้องนะครับ คอมเมนต์อีกเป็นพันนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ